เมื่อหลานสาวของคุณปู่ครับที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครับต้องมารับมรดกจากคุณปู่ที่ตุยไปครับผมแถมคนรอบข้างของเธอครับค่อยๆตุยนะครับจากฆาตกรปริศนาทีละคนทีละคนครับเธอจะได้รับมรดกชิ้นนี้หรือไม่แล้วใครกันแน่ครับคือฆาตกรตัวจริงกับซีรีส์นี้ครับผม The bequeathed ครับมรดกอาถรรพ์ครับ
그 산산 저 주세요. 그래야 누님이 살아요.
แกจะบอกว่าซีรีส์นี้ครับผมมีลงในสตรีมมิ่ง Netflix ครับมีทั้งหมด 6 ตอนพร้อมพากย์ภาษาไทยไปครับผมโดยนะครับเป็นเรื่องราวนะครับของหญิงสาวคนหนึ่งครับที่ได้รับมรดกปริศนาครับจากคุณปู่ของเธอเอง แต่ว่ามรดกชิ้นนี้ครับผมเธอจะไม่ได้รับมาง่ายๆนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยดันไปเจอกับน้องชายคนหนึ่งครับซึ่งอาจจะมีสิทธิ์ในทรัพย์สินของเธอด้วยเช่นกันครับโดยนะครับน้องชายคนนี้ครับผมเขามีพ่อคนเดียวกันกับเธอครับแต่ว่าต่างแม่เท่านั้นเองครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เธอเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเช่นกันครับโอ้โหเรื่องของคุณปู่และเรื่องของน้องชายคนนี้ด้วยครับผมเธอนี่แทบไม่รู้อะไรเลยครับผมทำให้การรับมรดกครั้งนี้ของเธอนะครับเป็นไปด้วยความยากลำบากมากขึ้นครับเพราะว่าเธอเนี่ยต้องการที่จะขายมรดกนี้ครับให้กับคนที่เธอรู้จักด้วยเช่นกันครับพร้อมกับเรื่องราวสุดประหลาดครับที่ตามมาหลังจากนี้ด้วยนั่นเองครับโดยสามีของเธอเองครับดันครับถูกลอบทำร้ายครับจนเขาคนนั้นนะเสียชีวิตทันทีครับทำให้เธอเนี่ยเริ่มหวาดกลัวว่าไอ้การที่สามีของเธอตุยครับเกิดจาก เรื่องของมรดกที่เธอจะได้รับนี้นั่นเองครับผมแถมนะครับน้องชายอีกคนของเธอก็ได้มีเรื่องราวครับที่ทำให้เธอต้องคิดหนักว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตุยสามีของเธอด้วยเช่นกันครับผมและนอกจากนี้เองครับตัวหนังเรื่องนี้ครับจะโฟกัสไปที่เรื่องเดียวครับผมทำให้เราไม่ต้องดูซับซ้อนครับเกี่ยวกับเรื่องของการตามหาฆาตกรตัวจริงที่ทำร้ายนะครับคนรอบข้างของนางเอกของเราในเรื่องนี้นะครับผมและก็ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวครับของเธอในอดีตที่จะมาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนั่นเองครับผมโดยนะครับเรื่องราวช่วงแรกๆของตัวซีรีส์นี้ก็อาจจะเฉยๆไปหน่อยครับแต่ว่าพอเราเริ่มรู้ปมของตัวละครต่างๆนะครับอดีตของตัวละครครับจะทำให้เราเริ่มสนุกและก็เข้าใจในตัวละครนี้มากขึ้นนะครับผมหากใครสนใจหนังแนวระทึกขวัญสืบสวนสอบสวนนะครับแถมไม่ได้ยาวมาก6ตอนนะครับผมขอแนะนำครับกับเรื่องนี้ครับผมซีรีส์ The bequeathed ครับที่สตรีมมิ่ง Netflix พร้อมกับการพากย์ภาษาไทยด้วยนั่นเองครับ